ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูเรื่องของธนาธรครับศาลเพิกถอนธนาธรได้เฮไม่ปิดคลิปวัคซีนนะครับ เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับหลังจากที่ธนาธรเขาทำการไลฟ์สด วิพากษ์วิจารณ์ การนำเข้าวัคซีนแอสตราเซเนกา เพื่อมาผลิตในประเทศไทย แล้วเกิดการจับตามองว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยนะครับมันหมิ่นเหม่ต่อการจาบจ้วง สถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ จนท้ายสุดเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะเขาไปยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งระงับการเผยแพร่คลิปไลฟ์สดดังกล่าว โดยให้เหตุผลเลยนะครับว่ามีเนื้อหาเนี่ยพาดพิงไปถึงสถาบันซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่ธนาธรเองเขาก็สู้ ก็คือกระทรวง ดี เอส เนี่ยไปขอให้ศาลปิด ไลฟ์ของธนาธร ธนาธรก็ยื่นคัดค้าน ยื่นคัดค้านบอกว่าผมไม่ได้ทำผิดตามที่กล่าวหา วันนี้ศาลก็เลยนัดผู้แทนทางฝั่งของกระทรวง ดี อี เอส ทนายความของทางฝั่งธนาธร มาทำการไต่สวน โดยที่ธนาธรเองไม่ได้เดินทางไปด้วย จนกระทั่งท้ายสุดเนี่ยศาลได้อ่านคำสั่งนะครับ ซึ่งระบุว่า เมื่อพิเคราะห์ทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงโดยละเอียด เนื้อหาที่นายธนาธรผู้คัดค้าน กล่าวมุ่งเน้นการกล่าวหารัฐบาลบกพร่อง ข้อมูลเรื่องผู้ถือหุ้นเป็นเพียงส่วนน้อย ไม่เป็นประเด็นหลักในการนำเสนอไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนถึงการกระทบความมั่นคง จึงให้คำสั่งศาลที่ให้ระงับการเผยแพร่คลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นอันสิ้นผล ทำการยกคำร้องนะ สรุปก็คือถ้าพูดเป็นความหมายง่ายๆ คลิปนั้นก็สามารถเผยแพร่ได้ต่อไปไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไประงับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แต่ข่าวล่าสุดก็เห็นบอกว่าทางกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะครับโดยคุณพุทธิพงษ์เนี่ย ก็จะทำการยื่นอุทธรณ์เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องมารอฟังเหมือนกันนะครับว่าศาลจะนัดไต่สวนเมื่อไหร่และจะมีคำสั่งออกมา วันไหนอย่างไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็อัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ รับทราบนะฮะ รับทราบ ครบถ้วนแล้วครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ